กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอีกเช่นเคย <laughs> หายไปสักนานแล้วนะผมเนี่ย ไม่ได้อะไรนะครับไม่ว่าง <laughs> นี่ผมก็เติมไป1,000เอ้ย500 บาท นี่ผมก็จะ มาล่าตำนานบาซ่ากัน จะได้ปาไม่รู้ พร้อมเลย นี่พูดเยอะเจ็บคอ ใครวะ โอ้โห อาตูเมโล เอ้ยไม่ใช่พูดผิด <laughs> ไอเกมมันลองเล่ไอ้เหี้ย จะมาหรือเปล่าไม่รู้นะ ข้ามเลย ไม่รู้จักเว้ย เอาแล้วจะเจ็บไหมเนี่ยจะเจ็บไหมเนี่ย ผมจะไป เร็วๆเลยแล้วกันนะถ้ามันไม่เป็นสีชมพูอ่ะ ไปเร็วๆเลย ไม่มาเลยเหรอวะ 6,600 600ทองเนี่ย มันต้องมาดิ700ละ จนครบนอนครบมาเถอะนะ ไม่มาเลยเว้ย มาเถอะ จนครับก็ได้ เดโก้ก็ได้เนี่ย แพทริกไคเวิร์ดก็ได้มาเถอะนะ เอ้ย ตามหาพอดีอุสมันเลมเบเล่ ไม่มาเลยเหรอวะ เฮ้ยไม่เอานะเพื่อนมาเลยเถอะ ฮู ลืมชื่อว่าใครไม่รู้ช่างแม่งเลย มันต้องมาหน่อยแหละ จอนนี่เอาบายก็ได้ ต้องเจอแผ่นล่อเท่าไหร่ไอ้สัตว์ โอ้โห แต่300ทองแล้วเนี่ย ไม่มาเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห ใจร้ายกับผมเกินไปแล้วนะโคนามิ เดียโก้คอสตา ไปเลยครับบ๊ายบาย <laughs> คลิปนี้เร็วหน่อย โอ้โห ไม่มาเลยเหรอวะ ช่อง โรนัลโอราโค สำหรับใครที่เติมแล้วก็ตามนี้แหละ <laughs> ไม่อยากพูดเยอะ เขา ช่องอื่นเขาก็รีวิวกันมาแล้ว ผมเขาไม่รีวิวกันแล้วกันนะ อันนี้ยังอัพยังไม่เต็มนะ เหลือเยอะ งั้นคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบาย เจ็บครับ ตอนนี้เจ็บ <laughs> เจ็บ เจ็บ เจ็บแล้วจำไหม ไม่ครับ บ๊ายบายครับ <laughs> ไม่พูดเยอะละ